ไปที่ประชารัฐพัฒนาชาติครับ
ประชารัฐพัฒนาชาติ สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ไทยเบฟ อยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
ประชารัฐพัฒนาชาติวันนี้พาคุณผู้ฟังไปทานกล้วยตาก
ครับ
เป็นกล้วยตากสายพันธุ์มะลิอ่องคือสายพันธุ์ยอดนิยมนะสายพันธุ์เนี้ย
อ่า
แต่เขาพิเศษเขาไม่ได้เอามาตากทั้งใบ
อืม
เขาไม่ได้เอามาอบน้ำผึ้งทั้งใบแต่เขามีกระบวนการคือแบ่งซอยเป็นชิ้นๆแล้วก็ไปตากไปอบจนกลายเป็น
อืม ผมสนใจตรงคำว่าหวานธรรมชาติอ่า
อ่า
ซึ่งในครั้งนี้เราจะได้สนทนากับสองท่านเลยนะครับ คุณธนบดีไพรวรรณและคุณคณิสยาไพรวรรณ ซึ่งก็เป็นเจ้าของสวนกล้วยตากสายพันธุ์มะลิอ่องกล้วยตากแบรนด์กล้วยติดหนึบไร่บ้านข้าวหอม
ครับ
อยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีทั้งสองท่านเลยครับ
ครับผม
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอ่อคุณเอกรัตน์คุณจันวีครับ สวัสดีครับ
ทำมานานเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
อ่า ขึ้นปีที่ห้าแล้วครับ
ขึ้นปีที่ห้าแล้ว
ครับผม
แล้วการที่มันพิเศษกว่ากล้วยตากธรรมดานี่ตั้งแต่ห้าปีที่แล้วเลยหรือเพิ่งมาปรับยังไงครับ
ตั้งแต่ห้าปีที่แล้วเลยครับ
อ๋อ่
อาคือทันทีที่เริ่มคิดเริ่มทำ
เราเริ่มความคิดยังไงถึงปรับตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับ
คือเราตอนนั้นน่ะ อ่า เริ่มแรกเลย เอา เอาเริ่มต้นเลยเนี่ย
ครับ
คือ คือเราเป็นเกษตรกรที่ปลูกกล้วยน้ำว้าส่ง ส่งขายให้โรงงานผลิตกล้วยตาก
อ
ครับ
ื
ฮะ
ม
อ่า แล้วตอนเนี้ยมันเกิดวิกฤตที่ว่ากล้วยล้นตลาด เพราะว่าอำเภอบึงนารางจังหวัดพิจิตรที่ตั้งของโรงงานเราเนี่ย
อ๋อ
เป็นแหล่งเพาะปลูกกล้วย อ่า ช่วงนั้นนะ ณ ช่วงนั้นท่านนายอำเภอลานธนสัญชัยได้สำรวจแล้วว่ามี
ครับ
หนึ่งหมื่นสองพัน ไร่เลย
โอ้โห
ฮะ
เยอะ
ไม่น้อยเลย
แล้วก็เลยมีจังหวะของการลดตลาดนะครับ
ใช่ มีการลดตลาดแล้วราคามันตกต่ำใน ใน ในฐานะที่ผมเป็นเกษตรกรอยู่แล้ว
ฮะ
ครับ
ก็เลยมีความคิด มีแนวคิดว่า เออเราจะผลิตเอง
อืมอืม
อืม
อ่า เราเพราะว่าเรา เราเป็น อ่า เป็นเกษตรกรอยู่แล้ว เรารู้เรื่องกล้วย เราปลูกมานั่งเกือบสิบปีแล้ว
แล้วทำไมตอนที่คิดว่าผลิตเองจึงคิดแบบพัฒนาเลย
อืม
ในจังหวะนั้นเลยไม่เหมือนทำแบบเหมือนคนอื่นเขาอะครับ
อืม ไม่ไม่ตากเหมือนเขาเขาก็เป็นลูกๆมา
เออเพราะอะไรครับ
เพราะว่า อ่า อย่างกล้วยตากเนี่ย อย่างผมเนี่ย อ่า บ้านก็อยู่พิโลกอยู่แล้ว
<laughs> ครับ
อ่า บ้านย่า บ้าน บ้านย่าอยู่พิโลก
อืมหืม
นะฮะ แล้วตอนเนี้ย อ่า เราเห็น เราเห็นตั้งแต่เด็กแล้ว ว่าไอ้กล้วยตากชนิดลูกเนี่ย มันจะมีลูกกลมกับแบนเนี่ย
อืม
มัน
ครับ
อืม
มีตั้งแต่ส่วนมากเนี่ย มัน มันจะมักจะเป็นแบน แล้วแต่กลมเนี่ยธรรมชาติเนี่ย
แบบมันคือเอาไปทับก่อนอ่า
มันเริ่ม อ่า ใช่ มันมีตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่แล้ว
อ่า
ห้า ห้าห้า
อ่า ที่รู้จักกัน รู้จักการกินกล้วยตากกันเนี่ย
ครับ
ห้า
อันนี้เราก็ เออ เราคิดว่า เออ เราจะทำยังไงได้จนฉีกแนวให้มัน มันต่างจากเดิม ต่างจากกล้วยตากเดิมๆ เราก็ทดลองมีทั้งผ่า
อ่า
มีทั้งสไลด์ มีทั้งหั่นขวาง
อ่าอ่า
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ซึ่งซึ่ง
เราทดลองทุกอย่าง
อ๋อ
มันก็จะไปใกล้เคียงกับกล้วยฉาบที่เขาตัดเป็นท่อน
เลย
อืม
มันไม่ใช่มัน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 จะไม่เหมือนเรา มันต้องใหญ่กว่า
อ่า
ใหญ่กว่าตอนเนี้ย พอพอเราทดลองอย่างอื่นแล้วเนี่ย มันจะแข็ง
อ๋อ
มันจะแข็งแล้วก็มันไม่ไม่ตกผลึกเท่าไอ้ตัวที่เราผ่าสี่เนี่ยเป็นเราก็ตั้งชื่อกล้วยผลึกเนี่ยเพราะหนึ่งว่าการระเหิดของน้ำตาล
อืม ครับ
เราผ่าสี่เนี่ยน้ำตาลคือไซรัปจากธรรมชาติเนี่ยพอเราผ่าสี่ก็เหมือนเราเอาไส้ออกมาตาก
อืม อ๋อ
ภาสีนี่สี่ตามความยาวอย่างเดิมใช่ไหมฮะ
มันก็เลย อ่าตามตามตามลูกเลยครับ
อ่าตามลูกเลยนะฮะฮ่าฮ่าฮ่า
ใช่ อ่าตอนนี้มันก็มันก็เกิดการระเหิดของไซรัปมันก็แห้ง
ครับ
แห้งกว่ากล้วยตาก
อืม
ฮ่า
แต่รสชาติเนี่ยก็ใกล้เคียงกับกล้วยตากแต่จะแห้งกว่าจะไม่มีน้ำตาลการระเหิดของไซรัปจากธรรมชาติเนี่ยมันก็แห้งกว่า
อืม คือไม่สูญเสียคุณค่ามัน
ใช่แล้วมันก็จะแห้งกว่าการเก็บก็อายุพวก shelf life ก็จะนานกว่ากล้วยตาก
พวกพวกนี้คือมาจากการทดลองด้วยตัวเองเลยใช่ไหมครับค่อยๆขยับมาทีละขั้นจนมามันเนี่ยมาจบอยู่ตรงการแบ่งสี่
คุณ คุณคณิสยาจะเสริมด้วยไหมครับเชิญเลยครับ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวให้คุณธนบดีคุยได้เลย
ครับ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 
แล้วก็พอดีเราเราทำตัวเนี้ยเราทำเราทำเป็นรายแรกในประเทศไทยที่ตากในพาราโบลาโดมระบบอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์
ฮะ
อืม
อืมแล้วเราก็มีการวางจำหน่ายหรือหรืออาจจะวางจำหน่ายน้อยๆเพราะส่วนมากเนี่ยผมจะเป็น โอ อี เอ็ม เป็นหลัก
อืม
ส่วนมากแบรนด์แบรนด์ตัวเองนี่ที่วางระบบ Modern Trade เนี่ยเราก็ไม่ค่อยมีหรอกส่วนมากเราก็จะมีพวกไทยเด็ดพวกอเมซอนซึ่งก็ยังไม่เยอะเพราะว่าหลักๆเลยหัวใจเราเนี่ยเป็น โอ อี เอ็ม ต้องการผลิตแล้วก็ให้คนไปสร้างแบรนด์เอายังไม่จบ
อ๋อ
เอาจุดเริ่มต้นก่อนดีกว่า
อ่าอ่าอ่า
ครับครับเชิญฮะ
ก็คือเรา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 ทดลองตากก็ทดลองอยู่นานนะ
ครับ
ก็เกือบเกือบครึ่งปีอ่ะลองผิดลองถูกมีเสียมั่งอะไรมั่งเพราะว่าเราต้องการธรรมชาติอย่างเดียว อ่าระบบที่เราทำเนี่ยระบบอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยพาราโบลาโดมเนี่ย
อืมฮึ
เน้นใช้พลังงานแสงอาทิตย์อย่างเดียว
ครับ
ฮะ
มันมันมันต่างมันต่างตัวนี้นิดหนึ่ง
อ่าแล้ว
ไอ้ระบบพลังงานแสงอาทิตย์พาราโบลาเนี่ยนะครับที่มันเป็นเป็นโดมมันต่างยังไงกับตากข้างนอก
มันต่าง ต่างจากกล้วยกล้วยตากทั่วไปที่เขาทำยังไงถือว่ามีอะไรที่เป็นนัยสำคัญครับ
เออ
คือกรรมวิธีเนี่ยคล้ายๆกล้วยตาก
ครับ
คล้ายแต่หนึ่งเราผ่าไงเราไม่ต้องแบนเราไม่
อ่า
อ่า
ต้องมาชุบน้ำเกลือ
อ่าอ่า
แต่คือเราเราเสร็จอยู่ในที่เดียวเลย
ครับ
อ่า
พอขบวนการผ่าเสร็จเราตากเราก็จบสิ้นเลย
อ่าอ่าแต่มันต้องอยู่ในโดมก็คืออยู่ในพื้นที่ปิดไม่ไม่ได้ไปตากอยู่บนหลังคาเหมือนที่ชาวบ้านก็ทำ
อ่าเราไม่ไปแบน
ไม่โดนแมงวันตอม
อ่า
<laughs>
อ่าสมัยก่อนสมัยก่อนก็จะเป็นแบบนั้นแต่ตอนนี้ณณเดี๋ยวนี้ทุกคนก็ผู้ผลิตทุกรายก็อาจจะทันสมัยมาใช้โดมกันหมดแล้ว
ครับ อ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ืม
ถ้าเราย้อนไปสมัยผมเด็กๆเนี่ยโอเคอาจจะที่เราเห็นกันนะนะ
ครับ
ฮ่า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 
เราเห็นว่าตากข้างนอกตากธรรมชาติเนี่ยแต่ว่าระยะเวลาเนี่ยอย่างข้างนอกเนี่ยอุณหภูมิยี่สิบเจ็ด
อ่า ครับ
สามสิบอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราเข้าไปตากในโดมซึ่งพาราโบลาโดมเนี่ยมันเก็บความร้อน
อืม
เข้าแล้วออกไม่ได้เป็นการเก็บความร้อน
อื
ฮ่า
มมันคือควบคุมอุณหภูมิได้ด้วยใช่ไหม
ข้างนอก อ่ามันมันควบคุมไม่ได้ครับ เพราะว่าใช้พลังงานแสงอาทิตย์
ฮะ
แต่เนี้ยความร้อนที่เข้าไปเนี่ย เราสามารถกักเก็บได้
อ๋อ
ฮะ
ข้างนอกข้างนอกสักยี่สิบเก้าสามสิบเนี่ย ข้างในก็ห้าสิบหกสิบถึงเจ็ดสิบ
โห
อืม
ครับ
มันมันเหมือนเตาอบเหมือนกันเนาะ
มันมันคือเตาอบหรือระบบเขาเรียกระบบอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์
ผมเห็นภาพมีคนเขาเดินอยู่ในนั้นเขาต้องเดินในจังหวะที่มันไม่ร้อนหรือยังไงเนี่ย
ใช่ใช่ครับ คือคือพอพอเที่ยงปุ๊บเนี่ยเข้าไม่ได้แล้วร้อน
อ๋อ อ๋ออ๋อต้องเอาตอนเย็นตอนค่ำอย่างนั้นเนาะ
ใช่ครับ ช่วงเช้าช่วงเย็นนะถึงจะเข้าได้
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
หลังจากนั้นก็จะร้อนก็เข้าได้ไม่นานครับทำไมอะครับ
อืม
ผมสนใจว่าที่บอกว่าเป็นสายพันธุ์มะลิอ่องเนี่ยมันมีที่มาอย่างไงครับ
คือสายพันธุ์มะลิอ่องเนี่ย คือมันมีอยู่ในโซนภาคกลางเรา
ครับ
โซนภาคกลางแล้วก็ไล่ตั้งแต่พิษณุโลกนครสวรรค์ ภาคเหนือตอนล่างกลางตอนบนเนี่ยแล้วก็ไล่ลงไปจนถึงน่าจะแถบอ่างทองอยุธยาที่จะมี
อืมฮึ
แต่ตอนนี้กล้วยอ่ะผมก็พูดถึงกล้วยก่อนกล้วยเนี่ยมันแค่มีแค่สองสายพันธุ์
ครับ อืมฮึ
ฮะ
มันจะคือมีกาบเขียว ถ้าบ้านผมเนี่ยผมอยู่อ่างทองต้นเดิมๆผมอยู่อ่างทองแต่สมัยโบราณเด็กๆเนี่ย
ฮะ
มันจะมีกาบเขียวกับกาบขาว
อืม
เราเรียกง่ายๆกาบเขียวก็คือไส้มันจะแดงกาบขาวไส้
อ๋อนึกออกนึกออก
อ่า กาบเขียวก็นิยมเอาไปทำข้าวต้มมัด
อืม
หรือเอาไปเชื่อมอะไรเงี้ยเอาไปบวชชี มันจะสวยมันจะแดงสวย
อ่าอ่า
ฮ่าฮ่าฮ่า
อ่าไส้เหลืองเราเนี่ยก็อ่าเอามาเอามาทอดเอามาทำอะไรพวกนี้ก็โอเค แต่ตอนเนี้ยพอทำเป็นกล้วยตากหรือกล้วยใช้กระบวนการตากเนี่ย
ครับ
ต้องใช้กาบขาว
อืม
ซึ่งไส้มันจะสวย
อืม
ฮ่า
แล้วก็เนื้อจะแน่นแต่เนี้ย มันก็จะแบ่งแยกย่อยไปอีก อ่าอย่างสมมติทางทางอีสานทางโคราชเขาจะมีปากช่องห้าศูนย์
อืมฮึ
ทางแถวกาญจนบุรีเขาจะมีสายพันธุ์ที่เด่นๆเขาก็จะเป็นน้ำว้ายักษ์โชควิเชียรอะไรพวกนี้มันก็แยกย่อยสายพันธุ์อีกแต่หลักๆมีสองมีสองอย่างก็จะเป็นน้ำว้าพื้นบ้านมั่งอะไรมั่งแต่เนี้ย
ฮ่า
จุดเด่นน้ำว้ามะลิอ่องเนี่ยเขา
ครับ
อืม
จะมีความหอม
อืม
มีหวาน
อ๋อ
หวานซ่อนเปรี้ยวเนื้อแน่นไส้เหลืองเนื้อละเอียดที่สุด
อืมฮึ
ซึ่งพื้นเพมันก็อยู่แถวภาคภาคกลางเนี่ยภาคเหนือตอนล่าง
เราต้องปลูกเองไหมครับหรือว่าเราไปหาซื้อยากไหมครับ
คืออ่าที่อย่างที่ผมบอกตอนตอนต้นไปน่ะ อย่างอย่างผมที่แรกผมปลูกเองก็ประมาณสามสิบไร่ แต่เนี้ยพอพอรุ่นมันใหญ่ขึ้น เราผลิตต้องการปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องมีลูกไร่หรือชาวไร่นี่แหละ
ฮะ ฮะ
ก็ส่งเสริมให้เขาปลูกเราก็ไปรับซื้อเขา
อ๋อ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 
ซึ่งที่นี่คือแหล่งแหล่งกล้วยที่ใหญ่สุด ผมการันตีว่าน่าจะใหญ่
อืมอืม
หมายถึงอยู่ที่พิจิตรใช่ไหมฮะสายพันธุ์นี้
ใช่ครับที่อำเภอบึงนารางจังหวัดพิจิตรนะ
อ๋อ
ครับ
อ๋ออ๋อ
คุณคุณคุณธนบดีครับฟังจากกระบวนการคือใช้เวลาพอสมควรละกว่าจะมาแบ่งเป็นสี่
ครับผม
อืม
ส่วนกว่าจะได้กระบวนการจนกระทั่งสำเร็จลุล่วงเนี่ยเสียงตอบรับหลังจากเสร็จสิ้นเป็นยังไงครับช่วงช่วงช่วงแรกๆก่อนเลยนะ
เขาชอบกินกันไหมยังไง
เออ
บ้างช่วงแรกๆนี่ทุกคนก็แบบเอ๊ะคือคืออะไรที่นำเสนอลูกค้า
มันแปลกๆนะมันไม่เป็น
ฮะ
ถ้าแปลกๆใหม่ๆอ่ะอย่างคนแก่อย่างเงี้ยอ่าสมมติสัก
ลูกแล้วนะ
หกสิบห้าขึ้นเจ็ดขึ้นที่ฟันไม่ค่อยมีนะเขาก็จะบอกเออแข็งไปเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่ตอนเนี้ยพอพอลองได้ชิมปุ๊บเออมันไม่ใช่นะมันก็คือกล้วยตากเนี่ยอย่าง อย่างกลุ่มกลุ่มลูกค้าบางทีผมก็ให้เด็กอ่าอย่างเมื่อเด็กประมาณสักสี่ห้าเดือนเพิ่งหัดนั่งเนี่ยเขายังไม่มีฟันมีจเหงือกเนี่ยก็สามารถเอาไปลูดลูดแทะๆมันก็ละลายเอง
อ่าฮะ
ก็ได้ตอนนี้ทุกตอนนี้ก็กลายเป็นว่าเออลูกค้าก็มีทุกเพศทุกวัย
ครับ
อืม
ใช่เพราะว่าหนึ่งผมในใน
เออ
target ของเป้าหมายผมเนี่ยจะทำอะไรก็ได้แต่ห้ามเอาไปเคลือบช็อกโกแลตเอาไปเคลือบ
อ๋อ
อืมเพราะอะไรต้องห้ามเพราะอะไรครับ
คือเราอยาก เพราะว่าเราเน้นสุขภาพแล้ว
อ่าไม่งั้นเดี๋ยวมันหวานไป
คือเราเรา ใช่ความหวานของกล้วยมันมีอยู่แล้วผมถาม
อ่าอ่า
ผมผมถามพิธีกรครับว่าถ้าเรากินทุเรียนเนี่ยสมมติทุเรียนแหละคือราราราชาผลไม้ถูกไหม
อ่าอ่าอ่า
เราจะได้รสชาติทุเรียนเราเอาทุเรียนไปใส่ช็อกโกแลตไหมเราเอาเคลือบน้ำตาล
<laughs> มันก็เสียรสทุเรียนไปนะ
อืม
ใช่เพราะฉะนั้นเรานำเสนอกล้วยตากเนี่ยบางครั้ง
เออ
ผมได้รับการแนะนำว่าอ้าวทำไมไม่เคลือบนู่นขึ้นผมว่าคุณทำกล้วยตากคุณทำกล้วยอบระบบอบแห้งกล้วยติด
เออ เพราะอันนี้เป็นไอเดียที่รับผิดชอบต่อสังคมคือเราจะเห็นว่ากล้วยตากเนี่ยนะมันมีเคลือบเยอะ
แล้ว ช่องทาง ช่องทางการตลาดของเราทำอะไรยังไงบ้างครับ
ใช่ ส่วนมากผมจะเป็นช่องทางตลาดผมก็จะมีเพจตอนนี้ผมเป็น โอ เอ็ม เป็นหลักในเพจก็จะบอกว่า ผมเป็น โอ เอ็ม คือเหมือนว่าผลิตในนามของบริษัทเราเนี่ยที่ทำกล้วยติดหนึบเนี่ยให้สามารถเอาไปขายได้ผมอยากให้ทุกคนมีส่วนร่วม
ครับ
อืม
อืม
คือผมอยากสนับสนุนเกษตรกรที่ทำกล้วยกล้วยน้ำว้าไทยเนี่ยผมการันตีว่าดีที่สุดในโลก
อืมอืม
อืม
ของเราอ่ะเป้าหมายผมเนี่ยปณิธานผมเนี่ยผมคิดว่าจะทำยังไงให้ทั่วโลก ได้รู้จักกล้วยน้ำว้าไทย
ฮะ
บางลูกค้าบางเจ้าก็รับไปเขาก็เอาไปชิปปิ้งเขาก็ไปส่งไปขายต่างประเทศเนี่ยเขาก็ไปสร้างแบรนด์ขายของเขา
อืม
ถ้าท่านผู้ฟังที่ฟังตอนนี้อยากจะรับประทาน อย่างที่กำลังคุยกันอยู่นี่เราเขาจะทำยังไงได้บ้างหาซื้อหรือว่า ออนไลน์ทางไหนยังไงครับ
ก็ ตอนตอนนี้ก็สั่งมาในเพจได้เลยครับเพจเนี่ยกล้วยติดหนึบไร่บ้านข้าวหอมเนี่ยครับ
ครับ
ครับ
ติดต่อได้เลยครับ
เพจชื่อว่า
อืม
เพจเฟซบุ๊กครับ
กล้วยติดหนึบไร่บ้านข้าวหอมนะฮะ
ครับ
ผมเข้าเข้ามา
ครับผม
ก็จะมี
ดูแล้วในนี้มีกระบวนการมีโอ้เยอะแยะเลยนะมี
เอ อ
ครับ
แล้วก็มีแพคเกจจิ้งสวยงามด้วยนี่ผมกำลังสนสนใจคือคุณธนบดีพูดถึงเรื่องของการไม่ให้มันไปเคลือบน้ำตาลเคลือบช็อกโกแลตเป็นรสธรรมชาติเพราะฉะนั้นสิ่งที่ไร่บ้านข้าวหอมทำก็จะมีแค่สองรสชาติและเป็นสองรสชาติคือหวานธรรมชาติกับหวานน้อยด้วยนะ
น่าจะมีหวานน้อยซึ่งตอนนี้เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มลูกค้าที่สาย
อ่า
healthy สายสุขภาพพวกนี้
ครับ
ทำทำยังไงฮะให้หวานน้อย
เราก็ อ่าเขาเรียกว่าเราได้ตอนกระบวนการการผลิตของเราเนี่ย เราต้องมีการบ่มแบบธรรมชาติ
อืม
ครับ
ถ้าหวานปกตินะเราใช้กล้วยระดับสามกล้วยมันมีสี่ระดับ
อืม
คือดิบ
อืม
ดิบแล้วก็ห่าม
อืม
พอห่ามพอห่ามเสร็จปุ๊บมันจะกึ่งสุกแล้วก็สุกไปเลยงอม
อ
ฮะ
ื
ตัวปกติเนี่ยเราก็จะใช้กล้วยระดับสาม
ม ครับ
แต่ตัวหวานน้อยเราก็ใช้กล้วยระดับสอง
อ๋อ
ซึ่ง ก็จะมีมีกลิ่นแป้งกลิ่นแป้งกล้วยนะติด ไปด้วย
คือยังไม่ให้มันสุกมากเพื่อไม่ให้มันแปรสภาพมีมีความหวานเพิ่มขึ้น
ฮ่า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  ฮ่า
ครับ
อืม
แต่ความหวานมันต้องมีอยู่แล้วครับ
ก็ดีก็ดี
ครับ
ฮ่าฮ่า
พอเรา ต้องใช้กล้วยแก่
อันอันนี้รวมถึงตัวที่เรารับผลิต โอ อี เอ็ม ให้กับเจ้าอื่นๆด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับเราก็จะไม่ไม่เคลือบน้ำตาลไม่ให้เคลือบช็อกโกแลตเหมือนกัน
คือของของผมเนี่ยในในคอนเทนต์ผมเนี่ยผมไม่มีอยู่แล้วในเรื่องให้แบบเนี่ยเวลาเราแต่แต่มีลูกค้าถามผมบอกว่าถ้าคุณอยากเคลือบคุณก็ไปทำเอง
อ่า อ่าอ่าอ่าแต่ถ้าให้เราผลิตเราจะผลิตอย่างเนี้ยแหละ
ที่คุณเลย ใช่เพราะว่าเราผมผมเคยบอกแล้วว่าปณิธานผมว่าผมอยากให้ทั่วโลกได้รู้จักรสชาติกล้วยน้ำว้าไทยซึ่งสายพันธุ์มะลิอ่องหรือสายพันธุ์อะไรก็ได้ในประเทศเนี่ย
อ่า
ฮ่า
อยากให้รู้จักกล้วยน้ำว้าไทย
ครับ อืมครับ
เพราะว่า อย่างอย่างหลักๆเลยประเทศไทยเนี่ยเด่นๆเลยอะทุเรียน
อ่าฮะ
ถูกไหมครับ
ครับ
ทุเรียนเนี่ยดังที่สุดในประเทศเป็นสินค้าอูแพงมาก
อืม
อ่ะก็มีมังคุดมังคุดก็โอเคออกใหม่ๆก็แพงพอพักหลังๆก็ถูกแต่กล้วยน้ำว้านี่เยอะมาก
ใช่ใช่
ทำไมเราไม่สนับสนุนให้ทั่วโลกได้รู้จักกล้วยน้ำว้า
แล้วกล้วยน้ำว้ามันใช้ได้ทั้งต้นเลยนะ
ฮ่าฮ่า ก็เป็นเรื่องดี
โอ้โหประโยชน์
เออ
ประโยชน์กล้วยน้ำว้าเนี่ยประโยชน์ตั้งแต่ใบโคน
ครับ
ใช
เนี่ย่ว่าเกินสองร้อยอย่าง
ใช่กินได้หมด
ใช่ใช่ใช่
อุปโภคบริโภคเนี่ยอย่างเด็กๆอย่างเด็กแต่ตอนเด็กเนี่ยอย่างผมเห็นเนี่ยอย่างทำไป
อ่า ครับ
เอาทำที่มัดข้าวอะไรเงี้ยแล้วก็เอาไปแกงได้ลูกอ่อนก็แกงได้
อืม ใช่ใช่
คุณธนบดีมองว่าการตลาดในระดับต่างชาติตอนนี้เรายังขยายได้ยังไงบ้าง
อืมโกอินเตอร์ได้ไหม
ตอนนี้มันมีลูกค้าลูกค้าที่เขาเขาเขา go inter แล้ว
ครับ
ฮ่า
ที่ยังเป็นยังไม่ใหญ่เพราะเขาอาจจะไปทียี่สิบสิบโลเพื่อเหมือนลองตลาดเพราะว่าเรื่องสภาพจากโควิดแล้วก็
อืม
ภาพรวมเศรษฐกิจโลกเศรษฐกิจประเทศไทย
ฮ่า
ครับ
มันก็เหมือนกำลังจะค่อยขยับเพราะของผมมันเริ่มมาสี่เข้าปีที่ห้ามันก็มา
อืมอืม
สองปีเพราะโควิดทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วช่วงแรกๆทำอะไรกันไม่ได้เลย
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เหมือนเริ่มขยับแล้วตอนนี้ก็
ก็มีอนาคตนะครับ
ครับ
เป็นเรื่องดีๆ ทำดีๆ คิดดีๆ ก็เจริญรุ่งเรืองครับ ทั้งคุณธนบดีและคุณคณิสยานะครับ
ค่ะขอบคุณมากนะ
ครับ
ครับ
คะ
ขอบคุณครับ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
ครับ
ครับคุณธนบดีไพรวรรณและคุณคณิสยาไพรวรรณนั้นเป็นเจ้าของสวนกล้วยตากสายพันธุ์มะลิอ่อง และกล้วยตากแบรนด์ กล้วยติดหนึบไร่บ้านข้าวหอมอันนี้เป็นชื่อเพจ Facebook ด้วยนะครับ
ใช่ครับเขามีแพคเกจจิ้งแบบเป็นกระปุกนะครับกระปุกละเจ็ดสิบเก้าบาทถ้าคุณผู้ฟังสนใจอย่างที่เรียนก็คือเข้าไปที่กล้วยติดหนึบไร่บ้านข้าวหอม
ฮะ ครับ
inbox ได้แล้วก็รับผลิตให้ด้วยนะสำหรับคุณผู้ฟังที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของกิจการนะครับ
ครับผม
เข้าไปดูได้ที่นี่ครับมามาฝากกันในช่วงของประชารัฐพัฒนาชาติครับ